วันนี้เราพามาชม ป้อมธนบุรีและป้อมวังหลังนะครับ ยามค่ำคืนครับ ไฟเขาสวยดี อันนี้ก็จะหัน หน้าออกไปทาง ปากคลองบางกอกน้อย เดินดูรอบๆครับ เขาประดับไฟด้วย แพงก็จะตรงยาว ไปเลยครับ อันนี้ปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์ครับ แต่ก่อนคือสถานีรถไฟ ธนบุรี ผมยังทันอยู่ ป้อม อันนี้ก็จะยาวเลียบกับคลองบางกอกน้อยไปเลยครับตรงนี้ สังเกตเห็น มิเตอร์ครับ ติดมิเตอร์วัดอุณหภูมิไว้ ช่องก็จะเป็นมีมิเตอร์อยู่ด้วย ข้างๆก็จะประดับ พวกเครื่องถ้วย ของคนสมัยก่อนในยุคนั้นนะครับ มีชั้นดินที่เขาขุดค้นเจอบริเวณป้อม แถบนี้ แล้วก็จะมี เนี่ยอากาศบรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้ครับ จะโชว์ตึก